วันนี้ก็เลยเอาบ้าบิ่นครับซึ่งเอาไข่ออกเพื่อให้เป็นเมนู plant-based ตรงไหนรู้ใช่ไหมเอาเล่าท่านผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ มันต้อง อะไรรู้ไหมล่ะ
รู้ดิ
รู้แล้วทำไมไม่เล่าอ่ะ
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวทึนทึกเนี่ยเราจะไม่
ไปกัน
กระทะอยู่ดีใช่ไหม
ยังอยู่ดี แต่บ้าบินไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวลองทำนี่ดูเอ้าทำไมทำสีดำอ่ะ
กระทะมันดำ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่หอมก่อนแหละแล้วก็ข้างนอกก็กรอบแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกสาวท้องแก่เดินเดินไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีเมนูที่เป็นผักอย่างเดียวมาฝากท่านผู้ชมเหมือนกันวันนี้ก็เลยเอาบ้าบิ่นครับซึ่งเอาไข่ออกถ้าใครตามสูตรนี้นะเพิ่มไข่สักฟองหนึ่งก็ใช้ได้นะครับแต่เราตัดไข่ออกไปเพื่อให้เป็นเมนู plant-based นะครับบ้าบิ่นเรามีแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย แล้วผงฟูเกลือ แล้วหัวกะทิ น้ำมะพร้าวอ่อนเนื้อมะพร้าวอ่อนมะพร้าวทึนทึกที่เราต้องมานวดกัน
ใช่
ข้อสำคัญคือเวลาเรานวดเนี่ยอย่าเอาเนื้อมะพร้าวทั้งสองนวดไปพร้อมกันกับแป้งนะครับแป้งน้ำตาลกะทิพวกนี้นวดรวมกันก่อนเลยให้เนียนเรียบร้อยเสร็จค่อยเอาเนื้อของมะพร้าวอ่อนกับเนื้อของทึนทึกเนี่ยใส่เคล้าที่หลังแล้วก็ค่อยไปทอดเป็นบ้าบิ่นนะครับเอาละเดี๋ยวเราเริ่มแรกเนี่ยรู้สึกทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดแล้วเราเนี่ยควรจะต้องแยกกันทำนะจะเอาอ่อนหรือจะเอาแก่
ใช่ เดี๋ยวก็รู้ใครว่าใครบิน
โอเค
เอาน้ำไหม
ไม่เอานี่เอา เอาไป เคยจำนะแม่เขาบอกว่าถ้าจะทำมะพร้าวเนี่ยจะต้องขูดอันนี้ให้สะอาดเงาเลยเพราะว่าเวลาขูดแล้วขนมันลง
เข้าใจ
อีกอย่างหนึ่งคือเวลากระเทาะต้องกระเทาะตรงไหนรู้ใช่ไหมเอาเล่าท่านผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ มันต้อง อะไรรู้ไหมล่ะ
รู้ดิ
รู้แล้วทำไมไม่เล่าอ่ะ
โอเค
นี่ไงเอาตังสันนี่ไงตาบนเนี่ยอันเนี้ยระหว่างตาคู่เนี่ยอยู่เส้นนี้ ลองดูเพราะว่ามันจะได้
โน มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เนี่ยเส้นเนี่ยอย่างนี้เอาเส้นขวางนี้
ได้
ฟันตรงนี้
ใช่
อย่าไปเอาเส้นตรงข้างนี้ข้างนี้ไม่ได้ผิดไม่ได้ไม่แตก
อย่างนี้ไม่ได้ มันแตกมันไม่แบ่งครึ่งลองดู
เอาแตก อุ้ย ไปนู่นเลยอ่ะ
มันลั่นอยู่แล้วเนี่ย
โอเคเอา
เพราะพร้าวปอกไว้
ตัวใครตัวมัน
อันเนี้ยไม่ได้ตามสูตรแล้วนะผมมันดูมันแตกดิ เพราะอะไรรู้ไหมที่เป็นแบบนี้
ก็จะ ไม่ มันแตกอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าไม่ได้ปอกสดคือปอกทิ้งไว้แล้วก็ตากไว้แห้ง
อ๋อมันแห้ง ถึงว่าแล้วอย่าไปเอาของแห้งนะ
ก็มึงอธิบายซะเละเลย เวลามันออกมามันก็ไม่สวย มีดน่ะ โอ้โห
ขูดไปดิไปยุ่งเลยนะ
เอาแบบไหนอะยาวสั้นนะ
ขูดไปดิ ขูดเบาๆขูดเบาๆเอ้ยบ้าบิ่นไม่เคยกินนะ อ่อนมากเลยอ่ะ เกือบเหมือนทึงทึกเลยอ่ะ ฮะ
รู้อะ
ไม่รู้อันไหนเหมือนกันเนี่ย
มึงเอาลูกเดียวนะก็จบแล้ว
ทำขนมสนุกแล้วเนี่ย
ก็บ้าบิน ไม่ว่าเลยขนมบ้าบินเนี่ย
ไม่มีแรงเลย เอาสีน้ำตาลออกไหม จริงแล้วเนี่ยมะพร้าวอ่อนเราเนี่ยเป็นมะพร้าวที่นุ่มหน่อยมะพร้าวทึนทึกก็ให้ความมันมะพร้าวอ่อนก็จะให้ความหวานแต่ว่าเอาตัวเปลือกที่มันติดออกซะก่อนนะ สีน้ำตาลเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเราได้มะพร้าวอ่อนเกินไปเนื้อมันก็จะเละเกินเพราะฉะนั้นตัวขนมมันก็จะมีน้ำเยอะ ก็แบบนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ
บางคนก็ไม่รู้นะมะพร้าวทึมทึกเนี่ยมันคืออะไร
มันคืออะไร
มันอยู่ในระหว่างอ่อนกับแก่อยู่ระหว่างกลาง
ไม่แก่จัด
แล้วก็ไม่อ่อนจัดใช่
แล้วกะลาไม่ดำ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวทีนี้เราก็จะซอย สำคัญก็คือว่า มะพร้าวอ่อนมะพร้าวทึมทึกเนี่ยเราจะไม่ ไปกัน ไปเบรกกันไป เอาปล่อยผู้ช่วยหนีไปก่อนครับไปหัวเราะก่อน ทีนี้มาดูนี่ครับแป้งข้าวเหนียว เดี๋ยวผมตวงตรงนี้คร่าวๆให้เห็นก่อน1 2 3 5 6 7 8 8นะครับ1 2แป้งข้าว เหนียวแบบขาวๆ8นะครับแบบแป้งข้าวเหนียวดำ2นะครับ ผสมรวมกันก่อน โอเค เสร็จแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ1พูนเลย2เอา2ครึ่งนะครับแล้วก็ น้ำตาลทราย2ใส่เกลือก่อน ปลายช้อนนี้ กะทิ หัวกะทิก่อน โอเค ก็ นวดอย่างนี้ไปก่อน จริงๆใส่เครื่องก็ได้นะ ครับถ้าใครมีเครื่องที่บ้านก็ใส่ส่วนผสม
ไอ้นี่น้ำตาลปี๊บมันจะละลายนี่
แม่ถึงดีเอา
บี้มันแข็ง
ผงฟูนะครับผงฟู ครึ่งเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อน ใส่นิดหน่อยก่อน โอเค เดี๋ยวดูให้มันเข้ากันจริงๆน่าจะทิ้งไว้สัก5นาที10นาที ให้ผงฟูมันทำงาน
ผงฟูมันทำงาน
เดี๋ยวเราก็ผสมนี้พอแล้ว ข้าวลงไป สุดยอด อุตส่าห์สับอุตส่าห์ข่วนกันซะ เราลองดูหน่อยไหม แล้วก็ทิ้งเอาไว้ด้วยปล่อยไว้ในระหว่างนั้นก็ลองเทสสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะทำ2แบบนะครับท่านผู้ชมครับแบบที่เราใช้เครื่องทำวอฟเฟิล เป็นวอฟเฟิลที่เป็นตาผึ้งนะครับเป็นรังผึ้งและอีกอันก็แบบปั้นลงไปในนี้เลย ในกระทะร้อนนิดนึง ลองชิมก่อนเขาบอกน้ำตาลกรุบๆมันจะอร่อย
ก็อร่อยดิ มันก็ได้ feel แบบ มะพร้าวทึนทึกจิ้มน้ำตาลปี๊บอะไรเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่เครื่อง วอฟเฟิลเลย เราทาน้ำมันที่ตัวพิมพ์เขาสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป คือตัวบ้าบิ่นเราครับ กระทะอยู่ดีใช่ไหม
ยังอยู่ดี แต่บ้าบิ่นไม่อยู่
โอเค อ่ะเดี๋ยวลองทำนี่ดู งับปั๊บ อุ้ยอ่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่เลยไหม กระทะเมื่อกี้ไม่ได้ทาน้ำมันก็หวังว่า ไอตัวกระทะมันจะ work ไง
โอ้โหเหวี่ยง
ไม่ได้โอ้โหตัดสินใจแน่วแน่เอาละครับหลังจากที่เราลองตัวกระทะไปแล้วกระทะเดี๋ยวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกระทะเทฟลอน
เหวี่ยง โอ้โหเร่งไฟเลยมันรีบ
ไม่รีบ
ไม่แต่แล้วแต่ว่าเราจะชอบแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ตัดเอาได้นะ
นี่ ตัดกันทั้งเต็มเลยก็ได้นะ
ถ้าใส่เต็มก็ได้ แล้วก็ถึงเวลามันเสร็จแล้วเราก็เอามาตัดเอา
เดี๋ยวลดไฟหน่อย โอเค โอ้มันนุ่มเกินกว่าที่จะเป็นทรง
ทรงยังแบด
แต่มันก็
โอเคนะ
อันนั้นสุกยัง
ถูกแล้วเอาขึ้นแล้ว
โอเคช้อนเมื่อกี้ แต่มันก็จะกรอบนะข้างนอกเนี่ย พอมันเย็นแล้วกรอบเลย พับรวมกันอย่างนี้ ด้วยความร้อนเขาอาจจะเหนียวหน่อยนะครับแต่ว่า ความเป็นจริงแล้วนี่ ก็เป็นแบบนี้ได้ เอ้าทำไมทำสีดำอ่ะ
กระทะมันดำ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับจะเป็นบ้าบิ่นที่หัวเราะกันทั้งงานเลยแต่ว่าอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่หอมก่อนแล้วแล้วก็ข้างนอกก็กรอบแล้วเอาละเดี๋ยวเรามาชิมกันครับท่านผู้ชมครับปล่อยให้เขาดำไปก่อนคนนี้
ใครจะตั้งชื่อ
นี่เลยครับบ้าบิ่น พูดมากไม่ได้แล้ว ต้องไม่พูด
ต้อง ชิมต้องไม่พูด
หยิบเองแล้วกันหรือคนละครึ่ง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  มันอาจจะทำทรงทำอะไรได้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าอยู่ในกระทะที่เป็นเทฟลอนเนี่ยมันไม่ได้กลมเราอาจจะเอาพิมพ์วาง
ใช่
แล้วก็วางในพิมพ์แต่ในวอฟเฟิลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่มีไข่ในนี้แล้วมันเลยทำให้แป้งเนี่ยติดในสุดท้ายแล้วตัวผิวเขาก็ยังกรอบกรอบเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วก็ทำให้รสชาติหอมมัน
อืม
หอมมันและมีกรอบซึ่งท่านผู้ชมครับสูตรนี้เอาไปลองใช้ดูสูตรเนี่ยจะมีเขียนอยู่ตามนั้นเลยนะครับตามนั้นเลยอย่างถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยก็จะมีเตือนนะครับว่าเสาร์นี้มีเมนูนี้ก็จะมีวิธีทำพร้อมกับสูตรทั้งหมดอยู่เตรียมแล้วมาทำพร้อมๆกันแบบนี้อร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าหวานเกินไปเค็มเกินไปไม่หอมโอ้โหพอดีเลยอร่อยมากๆทีเดียวเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่บอกว่าเอามาเป็น
ใช่ อร่อยพอดีเลยพอดีเลย
plant based ซึ่งเป็นเมนูที่ไม่มีไข่และนมเราก็ตัดไข่ออก
ง่าย ใช่ อืม
นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ไข่แล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนที่เป็นวีแกนหรือ plant based ที่กินผักอย่างเดียวด้วยนี่แหละครับนี่เป็นหนึ่งเมนูครับที่เป็นขนมหวานเอามาฝากท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับว่าประสิทธิภาพของสูตรเป็นยังไงติดต่อสื่อสารกันทาง
อืม
Facebook ได้เลยนะครับมีคำถามก็เขียนถามเลยเดี๋ยวแอดมินจะถามผมแล้วเดี๋ยวให้คำตอบกันเอาละครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับหรือว่าเสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าทาง Facebook กับทาง YouTube ของยอดเชฟไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการกันมาตลอดนะครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สองเท่าเข้าครัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ